ดันไปเรื่อยได้ไหมรถเบา
ยิงไม่ได้ครับมันอยู่ข้างนอก
ฝั่งรถเบาดันไป
ดันดัน
เดี๋ยวผมสไนให้
เรื่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวผมสไนให้รถเบาเอง คอยเปิดพอครับมันวิ่งเดี๋ยวมันที่ซ้าย
เอสสามอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอเคได้เปรียบ
แต่มันโผล่ผมยิงแล้ว
เราจะโดนยิงตูดไหม
โอ้โห
ปืนใหญ่
ระเบิดลงแม่ง
อะไร ดำลงเลยคุณได้
น่าลงนู้นน่ะ
ครับรถเบาดันนะ
รู้สึกเหมือนโดนสองชุดยังไงไม่รู้ผม มันนึกว่าเราอยู่ร่วมกัน แต่เราไม่ได้อยู่ร่วม
โอ้ยเสียเปรียบเลย
นี่ทียี่สิบแปดอยู่ตรงหน้าคุณตั้ม อยู่ตรงหน้าสี่เก้า
ผมมองไม่เห็นนะสี่แปด
skill มันดีอยู่หาย หายตลอด
ที่คุณตั้มระเบิดลงอ่ะ
ขนาดมันยิงมันยังไม่เปิดเลยอ่ะ
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปต่อได้
ฝั่งนู้นอ้อมไปหลังสุดแล้วนะ แจมรูตายแล้วดีใจ
เยี่ยม
เข้าไปเลยก็ได้คุณนะ คุณโอ
เข้าไปทางไหนครับ
วิทย์
เนี่ยตามหกเก้าไปอ่ะ ทียี่สิบแปดน่ะมาซอยตูดแม่ง
มามาคุณแดงคุณแดง
อ่าเน้นๆมันจะลงรูแล้วดีแปด
ไอ้คุณคุณแดง
นั่น แคปเลยครับแคปเลย
เอาไว้นี่สงสัยเอาขนมมาแน่เลย
คุณอะไรนะคุณ คุณคุณ
แดง
แคปเลยแคปเลย
คุณคุณคุณ คุณเล็กหรือเปล่าไม่ใช่คุณอะไรเนี่ยคุณเบนซ์เหรอ
ใช่
คุณเบนซ์มามา
แอบเนอะ
เบนซ์คุณอยู่ไหมนะ
อยู่อยู่อยู่
เขาหลับอยู่วะ
หลังมายิงช่วยหน่อย
ห้าสี่ไล่คุณ น็อตละคุณน็อตห้าสี่ห้าสี่
เอาเอสสามมานะ
เอา ไม่โดน
ยิงห้องผู้การมันนะพี่ ไอ้เนี่ยคันนี้เอาคันนี้เลยเนี่ยกำลังโผล่ขึ้นมา สีข้ายิงเนี่ย
ข้างหน้าครับ
เลือดน้อยเลือดน้อยมาแล้วเลือดน้อยเลือดน้อย โผล่ขึ้นมาแล้วเลือดน้อยโผล่มายิงมันยิงมัน
คุณเบนซ์คุณเบนซ์กลับมาเลยครับ คุณเบนซ์หลุด
คุณเบนซ์ไม่ไม่ดิ้นน่ะแต่เมื่อกี้ละ แกไม่อยู่อ่ะ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วโยโยโย
ใช่
ไปเก็บ อี สี่ อี สี่ ตัวข้างๆคุณน็อตอาจจะตายอยู่แล้ว
อ่ะโอเค
แต่สี่เก้าเก็บเลยทางขวา
โดนตูด
อี ซี อ่ะ แจม เป็นไงล่ะมึง
ซ้ายขวาเลยนะซ้ายขวา เฮ้ยเสียงเครื่องบินบินหาใคร
เนี่ยผมอยากได้สี่เก้าพ่อเงี้ยแม่งจี๊ด
เครื่องบินลงแล้ว
มันบินมาหาใครวะ
ผมว่าต้องซื้อทีสามสี่แล้วคุณจ้า
หาอะไร
วิ่งไว
อีสี่บนไทเกอร์ยิงก็เข้าเหมือนกันเว้ย
ไหนอ่ะ
อัพหาย
พ่อ เก็บมือผมเล่นไม่ได้ไงช่วงนี้
นี่อยู่ตูดมันเลย ไม่เห็นด้วย
ไป อ๋อไอ้สามสี่ขีดสองมาล่านะ
ตูด
ครับ
หันตูดแล้ว
สามสี่ขีดสามอะครับมัน
เลิกแชร์
โอ้โห
อืม
รอบนี้มันลงระเบิดพลาดด้วยมั้งเอาระเบิดมาลงที่ผมคนเดียว